สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับการสปอยเกม Hyperdimension Neptunia Re;Birth สาม ตอนที่ ห้า กันแล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนปจูนได้เจอกับฮิสตี้ตัวเล็ก ก็เลยจะมาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังอะนะ งั้นมาดูกันต่อสิว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป หลังจากที่เล่าเรื่องให้ฟังแล้วฮิสตี้ก็สรุปว่า ถ้างั้นที่ที่เธออยู่น่ะ เธอเป็นเทพธิดาสินะ โนวากับฉันก็มีตัวตนอยู่ที่นั่นด้วย เอาล่ะ งั้นน่าจะหมายความว่า เธอมาจากมิติอื่น เนปจูนก็ตกใจ จริงเหรอ โนวาก็บอกว่า ไร้สาระ ฉันไม่เชื่อเรื่องไร้สาระแบบนี้หรอก ฮิสโต เด็กคนนี้ก็แค่ปั้นน้ำเป็นตัวแค่นั้นเอง เธอไม่ต้องไปสนใจหรอก ฮิสโตก็บอกว่า ถ้าเกิดโกหกแล้วก็จับโป๊ะง่ายนิดเดียวเอง แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนมันจะเป็นความจริงนะ อีกอย่างหนึ่งนี่จะเป็นคำตอบเดียวที่พอจะอธิบายได้ว่าทำไมฉันถึงได้รู้สึกความสัมพันธ์อะไรบางอย่างกับเนปจูนด้วย ยังไงก็ตาม พวกเราต้องตรวจสอบก่อนว่า เธอมาจากมิติอื่นจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดมีฮิสโตอีกคนอยู่ในมิติของเนปจูนแล้วก็ ฉันน่าจะสามารถสื่อสารกับเธอได้นะ น่าจะต้องใช้เวลาประมาณสามวันล่ะ แล้วก็อีกอย่าง ฉันจะไม่สามารถขยับหรือพูดได้ จนกว่าฉันจะโทรติดนะ ดังนั้นนะ พวกเธออย่าเพิ่งมายุ่งอะไรกับฉันระหว่างนั้นล่ะ ขอตัวล่ะ แล้วฮิสตี้ก็เข้าโหมดโทรออกแล้วอะนะ แล้วภาพก็ตัดมาที่การประชุมของเหล่าเจ็ดนักปราชญ์ แอปเนสก็บอกว่า เธอไม่ใช่เทพธิดานะ เป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆโง่ๆเท่านั้น เสียเวลาฉันชะมัด เรก็ถามมานะ ข่าวของฉันผิดเหรอ แล้วแล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะ มีรูปร่างหน้าตายังไงเหรอ แอปเนสก็บอกว่า ก็เป็นเด็กผู้หญิงผมสั้นสีม่วง ดูเด็กมาก ชื่อเนปจูน แหม พอได้ยินชื่อนั้นแล้วนะ ฉันโมโหมากเลย หนึ่งในเจ็ดนักปราชญ์ก็พูดว่า ชื่อเนปจูนอย่างนั้นเหรอ เนปจูน เนปจูน หืม ทำไมกันนะ ฉันที่ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อนแท้ๆ แต่พอได้ยินแล้ว ทำไมมันทำให้เลือดฉันเดือดพล่านแบบนี้ล่ะ แล้วก็มีการพูดถึงว่าต้องไปเก็บอะไรบางอย่างด้วยนะ เดือนนี้หน้าที่ใคร อย่าลืมไปเก็บล่ะ ที่เทพธิดาของพลเนปจูนเกิดขึ้นมาเนี่ย ก็เพราะครั้งที่แล้วพลาดนะ เราไม่สามารถจะให้เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆต้องกลายเป็นเทพธิดาแย่ๆได้อีกต่อไป แต่หนึ่งในเจ็ดนักปราชญ์ที่ชื่ออาฟี่เนี่ย ซึ่งเป็นคนที่พอได้ยินชื่อเนปจูนแล้วของขึ้นเนี่ย ก็อาสาไปแทนล่ะ ก็เขาคงจะหมายถึงไปเก็บ ซี พี ยู Memory กันแน่เลยเนาะ แล้วก็จะเอาหนูไปด้วยนะ คุ้นๆเหมือนว่าตัวนี้จะเป็นวาลชูของมิตินี้เลยล่ะ แล้วก็เลิกประชุมกัน ภาพก็เลยตัดมาที่ห้องของพูลูรุตโนวาก็บอกว่างั้นวันนี้พอแค่นี้นะ พูลูรุตก็บอกว่า ว้าวพอมีพวกเราสามคนงานเสร็จเร็วมากเลยขอบคุณนะ คุณผู้ชมไม่ได้มีแค่สามคนนะมีเป็นสิบคนเลยค่ะ <laughs> โนวาก็บอกว่างั้นฉันไปละ พูลูรุตก็บอกว่า เออฉันไปด้วยสิ โนวาก็บอกว่าไม่ต้องหรอกถ้าเกิดเธอมาด้วยอ่ะยิ่งจะทำให้ช้านะเธอรออยู่นี่แหละ พอโนวาไปแล้วนะเนปจูนก็ถามว่านี่นี่โนวามักจะไปไหนมาไหนคนเดียวตอนเลิกงานตลอดเลยนะ พูลูรุตก็บอกว่าเธอน่ะไปหา ซี พี ยู Memory นะตั้งแต่ที่ฉันกลายเป็นเทพธิดานะโนวาก็ออกไปหาทุกวันเลย เนปจูนก็โวยวายไม่ยุติธรรมเลยโนวาพยายามจะแซงหน้าฉันไป ฉันจะนั่งอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้แล้วล่ะต้องไล่ตามโนวาไปแล้วไปกันดีกว่านะ สองสาวก็รีบวิ่งไล่ตามโนวาไปจนทัน โนวาก็บ่นฉันบอกแล้วไงว่าไม่ต้องตามฉันมา เนปจูนก็บอกว่าไม่มีทางที่ฉันจะยอมให้เธอกลายเป็นเทพธิดาก่อนหรอกนะเธอน่ะยังเด็กเกินกว่าที่จะเป็นเทพธิดาก่อนฉัน โนวาก็บอกว่า ฉันก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะถ้าเนปจูนจะมาด้วยแต่พูลูรุตน่ะเดินช้ามากเลยแล้วก็ชอบเดินมั่วจนหลงด้วย พูลูรุตก็บอกว่าฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำแบบนั้นวันนี้ฉันจะเดินให้เร็วมากเลย เนปจูนก็บอกว่าโอ้โห เธอกล้าเมินฉันเหรอ ได้ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันขอแซงเธอไปก่อนนะ โนวาก็บอกว่าอยากจะทำอะไรก็เชิญจ้า หวังว่าเธอคงจะรู้นะว่าต้องไปหาที่ไหนน่ะ เนปจูนก็ตกใจแล้วก็บอกว่า อ่ะฉันขอโทษจริงๆฉันผิดไปแล้วพาฉันไปด้วยนะ ได้โปรด แล้วทั้งสามคนก็ฝ่าดงมอนเพื่อเข้าไปที่ Memory Core จนใกล้จะถึงแล้วนะเนปจูนก็บอกว่า นี่นี่เหมือนจะมีคนอยู่ตรงนั้นนะ คุณผู้ชมปรากฏว่ามีคนที่คล้ายๆอัลโฟจากภาคหนึ่งนะแล้วก็วรชูจากภาคสองด้วย อัลโฟก็บอกว่า ไม่นึกว่าพวกเราจะเจอทั้งสองอันในครั้งเดียวกันแบบนี้นะ มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนี่ หนูก็บอกว่า นั่นสิ บางทีอาจจะเป็นรางวัลสำหรับที่ยายแก่หนังเหี่ยวอย่างเธอ ก็รู้จักจะทำอะไรดีๆบ้าง ก็เลยได้รางวัลตอบแทนละมั้ง ชู อัลโฟก็บอกว่า นี่ ไอ้หนู ถ้าแกยังอยากให้หัวใจเล็กๆของแกเต้นอยู่แล้วก็ เลิกเรียกฉันแบบนั้นได้แล้ว หนูก็บอกว่า ฉันก็แค่พูดความจริงเท่านั้นเอง เธอแก่หรือเปล่าล่ะ ก็แก่ แล้วหนังเหี่ยวล่ะ ก็เหี่ยวอีก จริงๆเนี่ย ฉันควรจะบอกให้เธอเรียกฉันว่าหนูด้วยซ้ำนะ ฉันน่ะมีชื่อที่แสนจะไพเราะว่าวาราชู อัลโฟก็บอกว่า เฮ้อเฮ้อเฮ้ออย่ามาทำให้ฉันขำหน่อยเลย ลองใช้ตรรกะที่แกมีคิดดูสิ มันผิดเหรอที่ฉันเรียกแกว่าหนูน่ะ เนปจูนก็บอกว่า หนูกับป้าแก่นั่นกำลังเล่นตลกกันอยู่เหรอ อืม ฉันรู้สึกว่าฉันเคยเห็นหนูนั่นมาก่อนนะ คุ้นๆจัง แล้วโนวาก็บอกว่า เดี๋ยวนะ พวกนั้นกำลังถือ พูลุลุตก็บอกว่า อ้า อ้า อย่าทิ้งฉันไว้ข้างหลังแบบนั้นนะ อ้าวนั่นมัน หนูนี่นา น่ารักจังเลย โนวาก็บอกว่า ฉันไม่ยอมให้พวกนั้นชิงไปได้หรอกนะ แล้วโนวาก็วิ่งไปหาเลย แล้วก็บอกว่า หยุดเดี๋ยวนี้นะ อัลโฟก็ถามว่า เธอเป็นใครกันน่ะ โนวาก็บอกว่า ไม่ต้องสนใจหรอกว่าฉันเป็นใคร แต่เอาสิ่งที่พวกเธอกำลังถือนั่นมาให้ฉัน เนปจูนก็งง โนวา ทำไมต้องดูจริงจังขนาดนั้นด้วยล่ะ ใจเย็นๆ โนวาก็บอกว่า พวกนั้นมี ซี พี ยู Memory สองอันเลยนะ เนปจูนก็บอกว่า โอ้ อ่า อ่า โอเค โอเค อย่างนั้นนี่เอง ฮะ เดี๋ยวนะ อะไรนะ วาลาชูก็บอกว่า ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ แต่ว่าถ้าทางพวกเธอกำลังจะตามหาสิ่งนี้สินะ ชู โนวาก็เตือนว่า ฉันจะพูดอีกแค่ครั้งเดียวนะ ส่งของพวกนั้นมาให้ฉันดีๆเดี๋ยวนี้ อัลโฟก็บอกว่า หนวกหู เสียงดังชะมัด เอ เดี๋ยวนะ เธอน่ะ เนปจูนหรือเปล่าน่ะ เนปจูนก็บอกว่า อืมเหอทำไมเธอถึงรู้ชื่อฉันด้วยล่ะ ฉันมีชื่อเสียงไปทั่วโลกนี้แล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย คำสาปคนสวยอีกแล้วสินะ <laughs> อัลโฟก็บอกว่า ทำไมกันนะ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่เคยพบเธอมาก่อน แต่ฉันก็รู้สึกได้เลยเพียงแค่มองแป๊บเดียวว่าเธอน่ะคือคนที่ฉันเกลียดที่สุดใน game industry เนปจูนก็เลยตอบว่า เออโอเค ฉันว่าเธอไม่ต้องรู้จักฉันก็ได้นะ <laughs> อัลโฟก็บอกว่าหนูเอานี่หนีไปก่อนเดี๋ยวฉันจัดการพวกนี้เอง โนวาก็ถามว่าเธอจะสู้กับพวกเราแค่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ อัลโฟก็ตอบว่าใช่สิ เธอควรจะรู้สึกได้รับเกียรติจากฉันอย่างมากเลยนะ เธอจะถูกส่งลงหลุมศพโดยอัลโฟสุดยอดหนึ่งในเจ็ดนักปราชญ์เชียวนะ วาลชูก็บอกว่านี่อย่าพูดเรื่องนั้นสินั่นมันเป็นความลับของพวกเรานะ อัลโฟก็ตอบว่าใครจะสนใจกันล่ะพวกโง่พวกนี้เดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้ว วาลชูก็บอกว่าเออฉันว่าบทพูดแบบนี้เนี่ยมันคือ dead flag เลยนะแต่ก็ช่างเถอะฉันก็ไม่สนใจหรอกนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหญิงแก่อย่างเธอน่ะบาย โนวาก็ตอบว่าเดี๋ยวแกต้องเอาของนั่นมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ อัลโฟก็ตอบว่า นี่เธอคิดว่าเธอจะไปไหนกัน ฉันเป็นศัตรูของเธอต่างหาก ไม่ต้องกังวลไปนะ ฉันจะฆ่าแกอย่างเจ็บปวดเลยล่ะ หลังจากที่ฉันทำแบบนั้นกับเนปจูนแล้ว โนวาก็เลยบอกว่า ฉันเป็นแค่ตัวสำรองสินะแหมแหมแหมดูถูกกันเกินไปแล้วนะ เนปจูนก็เลยบอกว่าเป็นตัวสำรองก็น่าจะดีแล้วนะฉันไม่อยากเป็นตัวจริงแล้วเนี่ยอยู่ดีๆทำไมถึงมีศัตรูคู่อาฆาตเกิดขึ้นมาได้ล่ะเนี่ย อัลโฟก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่สไตล์ของฉันนั่นนะที่จะฆ่าตายในทีเดียวดังนั้นแสดงให้ฉันเห็นหน่อยสิ ความน่าสมเพชเวทนาพยายามต่อสู้เพื่อจะเอาชีวิตรอดของพวกแกน่ะ แล้วภาพก็ตัดมาที่อัลโฟพูดว่าอืมนี่เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่ฉันจะให้พวกแก จำใส่กะโหลกเอาไว้ล่ะ แล้วอัลโฟก็กลายร่างเป็นเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายเนปจูนควรจะจำได้แล้วนะคุณผู้ชมเพราะภาคสองเนี่ยเนปจูนเคยเจอกับร่างนี้มาแล้วนะ ฉากนี้จริงๆเนี่ยเนื้อเรื่องบังคับให้เราแพ้นะคุณผู้ชมแต่เผอิญเรามีฮิสตี้ตัวแบกประจำทีมก็เลยชนะนะคุณผู้ชมเพราะฮิสตี้เปิด ulti รัวๆเลย <laughs> เพราะงั้นสมมุติว่าสุดท้ายอัลโฟชนะก็แล้วกันนะภาพก็เลยตัดมาที่วาราชูที่กำลังจะหนีไปพร้อม ซี พี ยู Memory พูลุลุตก็บอกว่า ได้โปรดรอด้วยคุณหนู วาราชูก็ถามว่านั่นใครน่ะ พูลุลุตก็บอกว่า วิล ในที่สุดฉันก็ตามทันแล้ว ว้าวเธอน่ารักมากขึ้นไปอีกนะเนี่ยพอได้ดูใกล้ๆนะ วาราชูก็หัวเราะฮีฮีฮีตาเธอแหลมมากนะหนูน้อยยังไงก็ตามนะฉันไม่ใช่หนูเธอจะเรียกฉันว่าวราชูก็ได้แล้วทำไมเธอถึงจ้องฉันแบบนั้นด้วยล่ะ พูลลุตก็บอกว่า ฉันกำลังมองเสื้อของนายอยู่นะ ซิปมันอยู่ตรงไหนนะหรือว่าจะอยู่ข้างหลังกันนะ วรชูก็บอกว่านี่มันไม่ใช่ชุดนะไม่มีซิปอะไรทั้งนั้นแหละฉันนี่แหละตัวจริงของจริงไม่มีใครอยู่ภายใต้ผิวหนังของฉันทั้งนั้น พูลุลุตก็บอกว่า เออจริงเหรอ อืมงานก็แย่แล้วเพราะว่า หนูปลอมน่ะน่ารักนะ แต่หนูจริงน่ะสกปรกน่าขยะแขยง วรชูก็บอกว่าน่าขยะแขยงอย่างนั้นเหรอฉันจะบอกเธอให้นะว่าในบรรดาเพื่อนของฉันทั้งหมดเนี่ยฉันอาบน้ำมากกว่าคนอื่นตั้งสามเท่า เดี๋ยวนะ ทำไมฉันจะต้องมาเถียงอะไรกับเยนี่ด้วยล่ะฉันยุ่งมากเลยนี่งั้นฉันขอชิ่งไปก่อนก็แล้วกันนะ ปูลุลุตก็วิ่งตามไปด้วยแล้วก็บอกว่าแต่หนูจริงๆมันชอบมุดถังขยะแล้วก็ชอบไปเล่นในท่อระบายน้ำส้วมนะอีอีอีเธอหน้าขยะแขยงแล้วก็ไอ้ที่เธอกำลังถืออยู่นะ มันเรียกว่าอะไรนะ พวกนั้นมันนั่นน่ะพวกนั้นไง ใช่ไหมอ่ะที่โนวากับเนปจังอยากได้มากๆเลยนะ ฉันขอก็แล้วกันนะ ได้โปรด วราชูก็บอกว่าอย่างโง่ไปหน่อยเลยเธอคิดว่าฉันจะส่งให้เธอง่ายๆแบบนั้นเหรออีกอย่างนะสองคนนั้นก็อาจจะตายไปแล้วก็ได้ พูรุตก็ถามว่าอะไรนะ เวลาชูก็ตอบว่ายายแก่นั่นน่ะไม่รู้จักออมมือให้ซะด้วยฉันว่าพวกนั้นคงจะถูกอัดเละไปแล้วล่ะ ฉันก็เสียใจด้วยนะที่พวกเขาต้องมาเจอกับหญิงแก่วัยทองแบบนั้นแต่ก็นะไม่สวยก็ลำบากหน่อยนะ พลลุตก็บอกว่าเธอรู้ไหมถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขา ฉันอาจจะโกรธก็ได้นะ โนวาบอกว่าไม่ให้โกรธแต่มันก็คงโอเคใช่ไหมที่จะโกรธในเวลาแบบนี้ใช่ไหมล่ะฉันคงต้องกลับไปช่วยพวกเขานี่โอเค ฉันจะต้องไปช่วยพวกเขา แล้วพลลุตก็แปลงร่างนะคุณผู้ชมในที่สุดก็เห็นร่างแปลงของพลลุตสักทีหนึ่งตื่นเต้นตื่นเต้น แล้วพลลุตก็บอกว่า ฮึ่ฮึ่ฮึ่ช่างเป็นหนูตัวเล็กที่หยาบช้าเสียจริงนะวรชูก็บอกว่า เธอเป็นใครกันน่ะแล้วยายเด็กหัวกลวงนั่นหายไปไหนแล้ว พลลุตก็บอกว่า หนูน้อยอย่างแกน่ะมันน่าขยะแขยงเหมือนพวกสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำที่มีความสามารถพิเศษเพียงแค่อย่างเดียวนั่นก็คือการเกลือกกลั้วอยู่ในขยะของคนอื่นวรชูก็บอกว่า นี่เธอแปลงร่างเหรอไม่ใช่น่าเธอเธอคงไม่ใช่เทพธิดาหรอกนะ พูลลุตก็บอกว่าเทพธิดาอย่างนั้นเหรอ กล้ามาก ใครอนุญาตให้แกเรียกฉันแบบนั้นกันฮะ แกต้องเรียกฉันว่าราชินีไอ้พวกเหลือขอวรชูก็ร้องว่าไม่ ชู แล้วภาพก็ตัดมาโนวาบอกว่าโอ๊ยพวกเราจะแพ้เหรอ อัลโฟก็บอกว่า อ่อนแอชะมัดอ่อนแอจนน่ารำคาญทำไมฉันจะต้องมาสู้กับไอ้พวกชาวบ้านอ่อนแอแบบนี้ด้วย เนปจูนก็บอกว่าเธอจะมาถามฉันทำไมยะเธอนั่นแหละที่จะสู้กับพวกเราก่อนนะ อาโฟก็บอกว่าเงียบเสียงทุกเสียงที่เธอพูดออกมายิ่งทำให้ฉันรำคาญ แล้วอาโฟก็ฟาดไปที่เนปจูนอีกที แล้วก็บอกว่า พอได้แล้วล่ะได้เวลาตายสักทีอย่างน้อยแกก็ควรจะตายอย่างสง่าผ่าเผยสักหน่อยนะ โนวาก็บอกว่ามันจบแล้วสินะไม่สิถ้าถ้าฉันกลายเป็นเทพธิดาได้แล้วก็ฉันคงจะไม่แพ้แน่ เนปจูนก็บอกว่าห่วยแตกถ้าฉันแปลงร่างได้พวกเราคงกำลังกินข้าวกลางวันกันแล้วล่ะแต่ว่าพวกเราจะได้ bad end จริงๆล่ะเนี่ย อาโฟก็บอกว่าได้เวลาตายแล้ว แล้วก็มีคนมารับการโจมตีทันนะ อาโฟก็บอกว่า หืม ใครกล้ามาขัดขวางการโจมตีของฉัน พูลลุตก็บอกว่า แม้แม้แม้ กำลังทำหน้าตาที่ทั้งดูน่าอับอายและน่ารักในเวลาเดียวกันแบบนี้เลยเหรอจ๊ะ คนน่ารักน่ารักอย่างพวกเธอน่ะแต่กลับพ่ายแพ้ให้กับหญิงวัยทองหน้าตาน่าเกลียดแบบนั้นนี่ ไม่ค่อยจะได้เห็นเท่าไหร่เลยนะ อาโฟก็ถามว่าแกเป็นใคร เนปจูนก็บอกว่า วายนางร้ายโผล่ออกมาอีกตัวแล้วเดี๋ยวนะทำไมแต่งตัวแปลกๆแบบนั้นล่ะเหมือนเหมือนพวกชอบอะไรซาดิสซาดิสชอบความรุนแรงอะไรแบบนั้นเลยล่ะ โอ้ยมียายแก่ทึนทึกอยู่ตรงนี้คนหนึ่งและก็มีพวกซาดิสอยู่ตรงนั้นอีกคนหนึ่งเหรอเนี่ยโอ้ยพวกเราตายแน่นี่มันไม่มีทางจะชนะได้เลยนะ โนวาก็บอกว่าทททำไมทำไมเธอถึงแปลงร่างพูลลุต คุณผู้ชมคือโนวายังจะห่วงเรื่องแปลงร่างอีกเหรอเธอจะตายแล้วนะยะยังไม่อยากให้พูลุตแปลงร่างอีกเนี่ยฮะ <laughs> เนปจูนก็บอกว่าเออใช่ฉันลืมพูลลุตไปเลยหายไปไหนล่ะเนี่ยฮะวิ่งหนีไปแล้วเหรอก็ดีแล้วล่ะฉันเข้าใจนะถ้าเธอจะทำแบบนั้นน่ะก็ขอให้มีชีวิตที่ดีมีความสุขแทนพวกเราด้วยนะเพื่อนรักของพวกเรา เอ๊ะอะไรนะเธอพูดว่าแปลงร่างเหรอเดี๋ยวนะ นั่นก็หมายความว่าฮะอะไรนะนั่นนั่นคือพุลลุตเหรอ พุลลุตก็บอกว่า โนวา นั่นเป็นวิธีการที่เธอจะพูดทักทายฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันแปลงร่างก็เพื่อจะมาช่วยพวกเธอสองคนนะ โนวาที่น่าสงสารเธอนี่มักจะใฝ่สูงแต่กลับช่างมีความสามารถต่ำต้อยจนไม่สามารถจะบดขยี้สิ่งต่างๆที่มาขวางทางของเธอได้ โนวาก็บอกว่าโอ๊ยเธอไม่ต้องพูดอะไรขนาดนั้นก็ได้ พุลลุตก็บอกว่า อืมน่ารักจังเลยนะ ร้องไห้จนน้ำตาไหลออกมาอย่างนั้น เอาเลยจ้า มันคงจะทำให้เธอดูเป็นผู้ใหญ่ที่แท้จริงขึ้นหรอกนะ แต่ว่าเธอน่ะ ต้องไม่ทำหน้าแบบนั้นอีกนะ เพราะถ้าเกิดเธอยังกล้าทำอีกล่ะก็ ฉันสงสัยจริงๆว่าฉันจะสามารถควบคุมความต้องการของฉัน ที่จะทรมานพวกเธอได้หรือเปล่า หรือว่าบางที นั่นก็เป็นสิ่งที่พวกเธอต้องการอยู่แล้วสินะ คุณผู้ชมพลรุษหมดนี้ไม่ไหวแล้วนะน่ากลัวเกิน <laughs> โนวาก็บอกว่าเลิกเล่นได้แล้วโอ้ยฉันเกลียดร่างนี้ของเธอจริงๆนะฉันบอกเธอหลายรอบแล้วนะว่าอย่าแปลงร่างคุณผู้ชมทำไมแปลงร่างก็แพ้ดิเลือกเอาแล้วกันนะจะ bad end หรือจะโดนพลรุษทรมานนะคุณผู้ชม <laughs> เนปจูนก็ถามว่านี่ยายคนซาดิสนั่นคือพลรุษอย่างนั้นเหรอพลรุษที่ชอบเหม่อลอยแล้วก็ไร้เดียงสานะกลายเป็นคนซาดิสแบบนี้อย่างนั้นเหรอฉันไม่อยากจะเชื่อเลยคือฉันก็พอรู้แหละนะฉันหรือเทพธิดาคนอื่นน่ะจะมีบุคลิกที่เปลี่ยนไปเวลาแปลงร่างน่ะ แต่นี่มันเกินไปหรือเปล่าไม่ควรจะมีใครที่อารมณ์เหวี่ยงรุนแรงตรงกันข้ามกันขนาดนี้นะ แล้วภาพก็ตัดมาที่อาโฟพูดว่า เธอ นี่เธอคือเทพธิดาแห่งเพลนเนปจูนสินะ แล้วชื่อเทพธิดาก็โผล่มาแล้วนะคุณผู้ชมชื่อไอริสฮาร์ทนะคุณผู้ชม ไอริสฮาร์ทก็บอกว่า บิงโก ฉันคือเทพธิดาไอริสฮาร์ทผู้ปกครองแห่งแพลนเนปจูนแม้แต่คนโง่อย่างเธอก็คงจะบอกได้สินะ อัลโฟก็บอกว่าแกนี่มันปากดีจริงนะแล้วไอ้สิ่งที่แกกำลังลากมาอยู่ข้างหลังนั่น ไอริสก็บอกว่า อ้าวนี่เป็นเพื่อนหนูตัวน้อยๆของเธอนี่นะ อัลโฟก็เลยบอกว่า งั้นสินะไอ้หนูโง่นั่นคงสู้แกไม่ไหวแน่ แต่ถ้าแกคิดว่าแค่ชัยชนะเล็กๆแค่นั้นจะทำให้ฉันกลัวแล้วก็ แกจะไม่มีชีวิตอยู่เพื่อเสียใจเรื่องนั้นแน่ ไอริสก็บอกว่าสมกับเป็นนางแพทย์สยาที่ใจร้อนจริงๆทำไมหล่อนถึงได้โลภมากชอบเอาชีวิตของคนอื่นกันนักนะ หล่อนน่ะทำให้ฉันได้เห็นภาพสวยๆของหน้าตาเพื่อนฉันสองคนนั่นหรอกนะ ดังนั้นฉันจะมอบความเมตตาให้หล่อนก็แล้วกัน แต่ก่อนที่ฉันจะจัดการกับหล่อนเธอทั้งสองคนน่ะเห็นหรือเปล่าว่าฉันได้อะไรมา โนวาก็บอกว่า นั่นมัน เนปจูนก็บอกว่าเออนั่นมัน ซี พี ยู Memory อะไรนั่นใช่ไหม อัลโฟก็บอกว่า หืมขโมยกลับมาโดยใช้กำลังบังคับกันเนี่ยนะช่างเป็นเทพธิดาชั้นต่ำป่าเถื่อนเสียจริง ไอริสก็บอกว่า เออเธอทำให้ฉันเจ็บปวดนะนี่น่ะเป็นการชดใช้ที่ฉันอุตส่าห์มอบให้ถือเป็นบริการพิเศษสำหรับหนูสกปรกนั่นเชียวนะ เอาล่ะ ตอนนี้พวกเราสามคน มีเรื่องสำคัญที่จะต้องถกกันล่ะ ดังนั้นหล่อนน่ะ ช่วยหุบปากไปสักพักก็แล้วกัน เธอสองคนน่ะอยากได้สิ่งนี้ใช่ไหมล่ะ โนวาก็บอกว่าก็ใช่สิเนจูนก็บอกว่าใช่ใช่ใช่เอามาเอามาเอามา ไอริสก็บอกว่า อย่างนี้นี่เองเธอต้องการจริงๆสินะ แล้วถ้าเกิดเธอต้องการอะไรบางอย่างแล้วล่ะก็ เธอก็รู้ใช่ไหม ว่าพวกเธอควรจะทำอย่างไร ถ้าเกิดเธอต้องการสิ่งนี้แล้วล่ะก็ แล้วเธอจะต้องให้อะไรกับฉันเป็นการแลกเปลี่ยนดีล่ะ คุณผู้ชมฮะขอจบตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็มาพูดคุยกันนะครับคลิปหน้ามาดูกันซิว่าเนปจูนกับโนวาจะทำอย่างไรถึงจะได้ ซี พี ยู Memory มาจาก Iris แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
私の体だ、ダメだよ、そんなの。でも、恥ずかしいけど、私、バカだったかな。